You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it?
กราบสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่บอลอีกครั้งกับพี่บอลเลสโซน ซึ่งวันนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับ ก็คือนี่เลยหมัดดนตรีโดนใจ 4 ปีนะครับ ซึ่งก็นี่เลยของรางวัลต่างๆ แล้วก็เป็นหมัดนี่ที่มาใหม่ ส่วนปั๊บ ก็เอฟเฟกต์จะเป็นประมาณนี้เลย สวยไหม ก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบ เหมือนแสงสีดนตรีอะเนาะ ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นลายอะไร เป็นรูปสามเหลี่ยมอะก็เอฟเฟกต์ก็เนี่ยแหละ ถ้าใครชอบก็ลองมาสุ่มกันดูแล้วก็ได้ค่ะ มีด เป็นมีดหัวตัดอันนี้เลยนะครับ แล้วก็ล่มแล้วก็ ซึ่งกิจกรรมก็มาในรูปแบบเดิมเหมือนกับพวกสุ่มหมัดไฟสุ่มหมัดต่างๆ ก็หาเหรียญสีทองให้ได้ครบ5เหรียญแล้วก็จะได้หมัดไปเลย ซึ่งวันนี้พี่บอลจะมาทำการสุ่ม พี่บอลมีเพชรอยู่ 2,097 เพชรนะ ตีไป 2,000 เพชร ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าพี่บอลจะหมดกับหมัดเนี้ยทั้งหมดกี่เพชร ซึ่งของรางวัลที่เราได้มาต่างๆ ก็สามารถกลับมา เขาเรียกกลับมา return ได้นะ เพื่อ หาเหรียญสีทองนี้ให้ครบ ปะงั้นเสียเวลาพี่บอลสุ่มเลยนะครับ ครั้งที่1 100 เพชร 5 ครั้ง ได้มาแล้ว1ครั้งที่1นะ แรกๆอ่ะออกง่ายหมดแหละ เชื่อพี่เหอะ2 300 เพชรนะ ได้2เหรียญ300 เพชรได้2เหรียญ พี่บอลว่าไม่น่าพอนะ ว่าน่าจะต้องเติมเพิ่มแน่นอนครับ น่าจะมีประมาณ 3,000 เพชร กับกิจกรรมนี้ เฮ้ย มาแล้ว 1,000 เพชรนะ 1,000 เพชร พี่บอลได้มา3เหรียญ 3เหรียญ เดี๋ยวพี่บอลจะสุ่มอีกสัก 300 เพชรละกัน แล้วพี่บอลจะมารีกระเป๋าอีกทีหนึ่ง ไป 1 2 อีกครั้งหนึ่ง 3 ไม่ได้นะ ทีนี้เราก็มาทำการรีกระเป๋านะครับ ก็เดี๋ยว เอ้ย มี skin รถมาใหม่ด้วย เก็บไว้ ก็สิ่งไหนที่น้องๆอยากได้ก็ให้ส่งไปยังห้องแต่งตัวเลย แล้วก็อันไหนที่ ไม่ได้ใช้หรือไม่ได้อยากได้ก็ให้น้องๆ เอานำกลับมา return อีกครั้งนึงอย่างรวดเร็ว ก็ได้ 19 ครั้งนะ พี่บอลจะทำการ return ไปเลย ไป ครั้งที่1ไม่ได้ครั้งที่2ไม่ได้ ไม่ได้นะ ขาดอีก2เหรียญเองนะ จะมีไหมอะที่แบบ 2,000 เพชรแล้วได้ไม่ต้องเติมเพิ่มอะ อ้าวได้มาแล้วครับ อีก1เหรียญนะขาดอีกเหรียญเดียว600เพชร มาดูว่าจะพอหรือเปล่า ว่าจะพอไม่พอ พี่บอลว่าไม่พอพนันกันไหมเหรียญสุดท้ายเนี่ย21 ครั้งไปอีกครั้งหนึ่งดิ ไม่ได้ ป่ะงั้นก็เรามาทำการรีกระเป๋าต่ออีกรอบนึงเลยละกัน ก็ไม่มีของอะไรที่ อยากได้นะอันนี้กล่องอะไรเนี่ย หมุนไปเลย8 ครั้ง ไม่ได้ เลือกอย่างรวดเร็วก็ไม่ได้อยากได้อะไร ไปได้อีก3 ครั้ง ไม่ได้ ใช้เพชรต่ออีก200เพชร ว่าจะได้ไหมพี่บอลไม่ได้พนันกันได้เลย ครั้งที่1สุดท้าย100เพชร ได้ไหมไม่ได้ ก็เป็นอย่างที่คิดนะ ไม่ได้แล้วเราก็ทำการรีกระเป๋าต่ออีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้นะครับ ก็เลือกอย่างรวดเร็วเลย ไป ไป มาบอลขอทำการเติมเพชรก่อนแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวพี่บอลมาสุ่มให้ดูว่าจะหมดทั้งหมดกี่เพชรพี่บอลหมดไปแล้วนะ 2,000 เพชร เดี๋ยวพี่บอลขอเวลาไปเติมเกมแป๊บหนึ่งครับโอเค พี่บอลก็ได้ทำการเติมเพชรมาอีก 1,000 เพชรนะก็คือ300 บาทซึ่งเติมเพชร มีกิจกรรมก็คือเติมเพชรแล้วน้องๆจะได้คาตานะนี้มาด้วยคาตานะสีชมพูนี้ ซึ่งถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับใครเติมเพชรก็จะได้รับฟรีไปเลย แล้วก็ 1,000 เพชรพี่บอลจะมาสุ่มต่อว่าอีก 1,000 เพชรจะพอไหมกับ หมัดดนตรี4 ปีนี้นะครับ ไป อีกครั้งหนึ่ง <sighs> จะได้ไหมเนี่ยอีก1,000 เพชร ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เนี่ยแหละอันสุดท้ายเนี่ยแม่งออกยากที่สุด ไป ไป เหลือ500ขอรีกระเป๋ากันนะครับ ส่งไปห้องแต่งตัวก่อน เรื่องอย่างรวดเร็ว ไป ได้9 ครั้งได้ไหมไม่ได้ อันนี้ก็ส่งไปห้องแต่งตัว ได้อีก3 ครั้ง ยังไม่ได้ ปะใช้เพชรกันต่ออีก5 ครั้ง ยังไม่ได้ ครั้งหนึ่ง โอเค ได้มาแล้วก็กิจกรรมนี้พี่บอลหมดไปทั้งหมด 2,700 เพชร ไม่ถึงหรอกตอนแรกมันเหลือ 93 ใช่ไหมหมดไป 2,600 กว่าเพชรก็ตีไป 2,700 นั่นแหละ ก็ของพวกนี้พี่บอลก็ทำการส่ง ลองรีอีกทีหนึ่งแล้วกัน เนี่ยพวกเนี้ยมีแล้วมีแล้ว มีแล้วก็หมุนได้2ครั้งไป โอเคงั้นพวกนี้ก็ส่งไปเลยละกันก็มันไม่มีอะไรแล้วเนาะ อันนี้ก็ตัวใหม่ กล่องอะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อน skin ปืนเหรอ skin ปืนก็มีหมดแล้วอ่ะ อันนี้ส่งไปห้องแต่งตัว ไป skin ปืนพี่บอลก็ไม่เอานะซึ่งมันมีหมดแล้วอ่ะ มีหมดแล้ว หมุนได้1ครั้ง เก็บไว้แล้วกัน ก็มากดรับกันเลย ก็ skin ล่มนะครับมีแล้ว ได้เหรียญมาอีก1เหรียญแล้วก็ มากดรับกันเลย ก็ skin ล่มนะครับมีแล้ว ได้เหรียญมาอีก1เหรียญแล้วก็ มีถั่วตัด ถือหน้าล็อบบี้ได้ไหมไม่รู้เดี๋ยวไปดูกัน ก็นี่เลย พี่บอลหมดไปทั้งหมด 2,700 เพชรนะ สวมใส่ทันที สวยไหมครับ เดี๋ยวก็นะพี่บอลลองเปลี่ยนอาวุธก่อน เดี๋ยวจะถือมีดให้ดูก่อนละกันว่ามันถือหน้าล็อบบี้ได้ไหมกับมีดที่ได้มาใหม่ ถือหน้าล็อบบี้ได้นะ มีดหัวตัดนี้ก็สวยดี แต่เอฟเฟกต์ไม่ค่อยมีอะไรนะก็สีชมพู ปกติ เอาไว้ไปดามหญ้า แล้วก็มาดูหมัดกันว่าไปถือถ้าเกิดใส่หน้าล็อบบี้มันจะสวยขนาดไหน แบบนี่เลย เอฟเฟกต์มันก็จะประมาณนี้เลยเวลาต่อยนะเสียงมันก็จะไม่ดังมากไม่เหมือนบัตรหมัดมังกรใช่ไหม แต่มันเป็นสีแบบ พี่บอลว่าสวยกว่าหมัดไฟนะสวยเลยแหละ เอฟเฟกต์มันสวยดี โอเคก็หมดไปแล้วนะครับกับกิจกรรม สุ่มหมัด ดนตรี4ปีนะ ก็ไม่มีกิจกรรมอะไรมาใหม่แล้ว ก็น้องๆคนไหนสนใจอยากไปสุ่มก็ไปสุ่มดูเอาพี่บอลหมดไปทั้งหมด 2,700 เพชรนะแต่ว่าไม่รู้ดวงคนเราอาจจะหมดไม่เหมือนกันบางคนอาจจะหมด 5,000 เพชร 1,000 กว่าเพชร ก็น้องๆลองไปสุ่มกันดูถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องพี่บอลเลสโซนนะครับแล้วอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเพจ S1 ซึ่งตอนนี้พี่บอลได้ลงห้องทำคลิปกระชับมิตร ใครอยากดูว่าแคนแต่ละแคนดังๆเขาเล่นกันแบบไหนน้องเดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาจะเล่นโหดกันขนาดไหนก็ฝากไปกดตามเพจ S1 ได้เพราะว่าจะลง stream ทุกๆ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มจะเป็นช่วงเวลาที่ลงแคนกระชับมิตรชนแคนอะไรพวกนี้ครับน้องๆคนไหนสนใจอยากมาเล่นกิจกรรมด้วยกันก็เข้ามาอยู่ด้วยกันเลยกับแคน S1 กับและแคนเลสโซน ไงคลิปนี้พี่บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
You are warm like the rays of the sun. You're sweet like
DJ ทศกัณฐ์